ฮัลโหลเธอวันนี้เราก็พามาดูนิทรรศการครู-โขนนะคะ
ซึ่งอันนี้เป๊ะมากเลยค่ะ เป็นงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่าสืบทอดงานช่างหัวโขนตามขนบโบราณ
ที่ไอคอนสยามนะคะ เธอบอกเลยนะคะว่ายกนิทรรศการอันทรงคุณค่ามาบริเวณอาร์ตเวย์ชั้น M เลยจ้ะ
ซึ่งมีเรื่องราวอันเต็มไปด้วยความประณีตของงานศิลป์นะคะ
และก็งานโขนนะคะบอกเลยนะคะว่าโขนคือการละเล่นหน้ากากที่เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของศิลปินไทยทุกแขนงเลยจ้ะ
ซึ่งภายในงานนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของเศียรครูทุกศาสตร์ทุกสิ่งในโลกเกิดจากการถ่ายทอดวิชาความรู้ จึงจำเป็นต้องมีครู
และภายในงานนิทรรศการนะคะ จะจัดแสดงเศียรครูที่เราต้องกราบไหว้บูชาด้วยจ้ะ
ที่ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีไทยช่างหัตถศิลป์ช่างปักหรือแม้แต่นักแสดง และยังมีช่างประติมากรรมที่เชื่อมโยงกับการบูชาครูช่างทั้งหลาย ซึ่งแม่งานจัดเมื่อไหร่คะ
งานจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 จ้ะที่ชั้น M Artway
อาร์ตเวย์ไอคอนสยาม
เจน สวยมากเลยอะงานนี้
อุ้ยอันนี้คือขอบคุณแม่มากเพราะว่าหนูเพิ่งเคยมาเห็นของจริงใกล้ๆครั้งแรกเลยค่ะแม่
ใช่แล้วบอกเลยนะคะว่าครูโขนนะคะ แต่ละท่านนะคะ เธอเป็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆสำหรับนักแสดงทุกแขนงเลยนะเธออันนี้บอกเลยนะคะว่าสวยจริงๆทุกคนต้องมาดูนะ เพราะว่านี่คือแบบได้ดูได้ชมแบบใกล้ๆเลยอะเธอ
ซึ่งพอมองของจริงใกล้ๆคืองานประณีตแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องและที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่าเธอในนี้คือแบบว่านานๆเราจะได้เห็นเศียรครูซึ่งแบบว่าเธอเราไม่ได้เห็นที่ไหนง่ายๆนะเธอ
โอ้จริงแล้วคือเขามาจัดแสดงให้เห็นกันง่ายๆได้ที่ไอคอนสยามเลยอ่ะคุณแม่
ถูกอย่าลืมนะคะอยู่ที่ชั้น M Artway ไอคอนสยามนะเธอสวยจริงๆใช่แล้วอะดูงานศิลป์เสร็จแล้วพวกเราก็ต้องมาช้อปปิ้งกันต่อที่ไอคอนรักนะจ๊ะตามสูตรของเราจ้ะ
อย่าลืมมากันนะเพราะว่าเห็นของจริงคือสวยมาก ซึ่งแน่นอนเขามีโปรพิเศษมาให้ด้วยนะคะเฉพาะสมาชิกวันสยามเมื่อซื้อสยามกิฟต์การ์ดมูลค่า 30,000 บาทรับสยามกิฟต์การ์ดมูลค่า 1,000 บาท
และเมื่อซื้อสยามกิฟต์คาร์ดมูลค่า 50,000 บาทนะคะรับเพิ่มทันทีเลยนะคะสยามกิฟต์คาร์ดมูลค่า 1,800 บาทจ้ะ
หากใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของไอคอนสยามได้เลย
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2567 จ้ะ
และยังมีนี่อีกนะคะโปร Born to Win Go Shop
สำหรับสมาชิกวันสยามนะจ๊ะเธอ
ถ้าใครสนใจก็เช่นกันดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของไอคอนสยามได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะคะมาที่ไอคอนสยามนะคะคุณสามารถเสพงานศิลป์ระดับครูและสามารถช้อปปิ้งแบบคุ้มครบได้ที่เดียวเลยจ้ะ
ที่ไอคอนสยามนะคะทุกคนบอกเลยว่ามานะได้ดูงานศิลป์ด้วยได้ช้อปปิ้งด้วย
แล้วเจอกันจ้ะ
บ๊ายบาย